ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวน้ำหอมให้ทุกคนได้ดูนะคะ เอ่อเราจะไปแบบเร็วๆเลยนะ <laughs> ขวดแรกก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็น เป็น burberry นะคะ burberry นี้จะ อุ๊ยน่าทุเรศ <laughs> burberry จะเป็น burberry ธรรมดานะตัวเนี้ย กลิ่นเขาแบบ เป็นกลิ่นที่แรงมากเลยนะ เป็นกลิ่นที่แบบติดทนนานมากๆเลย ตัวนี้นะคะ ฝาเป็นสีกระดุมแบบนี้นะ กล่องน่าจะเป็นสีแบบทองๆหน่อยนะ อันนี้มันเท่าไหร่ ยี่สิบมิลหรือเปล่า ซื้อมาประมาณ สองพันนี่แหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้หมดแล้ว แต่ว่าติดทนนานมากๆเลยนะ My burberry นะคะ ไม่ใช่ burberry Black นะ เป็น burberry ธรรมดานะคะ คือว่า ตัวนี้คือติดทนนานมากๆเลย แต่ว่ากลิ่นมันจะออกแนวผู้ใหญ่นะ ถ้าฉีดเยอะเนี่ยปวดหัวนะ กลิ่นที่แบบ กลิ่นที่ ไม่ต้องฉีดเยอะนะคะ ขอแนะนำว่าไม่ต้องฉีดเยอะ ฉีดพอประมาณก็พอ ถือว่าชอบไหมก็คือไม่ค่อยชอบ มันมันออกฉุนๆหน่อย แบบละมุนละมุนหน่อยนะ จะเป็นกลิ่นแนวผู้ใหญ่ พวก ประธานผู้หญิงอะไรเงี้ย เป็นประธานบริษัทอะไร เป็นหัวหน้าบอสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำกลิ่นนี้นะคะ อ่า ต่อไปเลยนะ อันนี้ถ้าเต็มสิบให้เท่าไหร่เนาะ ให้ให้เจ็ดแล้วกันนะคะ โอเค กลิ่นต่อไปเป็น เป็นอันนี้นะคะ คือขวดนี้ก็ใช้อยู่นะคะ เป็น narcisorodriguez นะ เป็นกล่องสีชมพูนะ ตัวนี้ก็หอมนะ แต่ว่ามันจะออก หอมแบบ หอมแบบ นวลๆเข้มๆนะคะ ตัวนี้ก็ติดทนนานมากเหมือนกัน แต่ว่าแนะนำอย่าฉีดเยอะนะคะทุกคน อย่าฉีดเยอะนะ นางมีความติดทนนานมาก ถ้าฉีดเยอะนี่เวียนหัวแน่นอน คือว่าเอ่อ ใช้ไปสักพักกลิ่นนางจะเปลี่ยนแล้วก็หอมมากเลย ถ้าใช้ไปสักพักนะกลิ่นมันจะแบบติดผิวแล้วก็แบบ หอมมากๆเลยนะคะ แต่ฉีดแรกๆมันอาจจะแบบฉุนๆมึนๆหน่อยนะ เพราะมันกลิ่นรุนแรงมากเลยนะคะ พอผ่านไปสักพักหอมมากเลยแนะนำกลิ่นนี้ ก็หอม อันนี้ให้ ให้แปดเต็มสิบแล้วกันนะคะ กลิ่นสุดท้ายนะคะ เป็นกลิ่นที่ชอบมาก หอมมาก ละมุนเวอร์นะคะ เป็นตัวนี้นะคะกับ burberry London Dream นะคะ อันนี้ก็หอมมาก อันนี้หอมแบบหวานๆนะคะ คือหอมมากๆเลย London Dream นะคะ มันจะหอมแบบละมุน อันนี้ให้สิบเต็มเลยเนาะ ติดทนนานด้วย ติดทนนานมากด้วยนะคะ กลิ่นตัวนี้ London Dream นะคะ burberry หอมละมุนแบบเป็นคุณหนู feel คุณหนูอ่ะ หอมมากเลยอ่ะ รักมากๆเลยนะคะ แนะนำขวดนี้ให้สิบเต็มเลยนะคะ โอเค บ๊ายบาย